แสงแม่งก็แยงตาจังเลย
เอาแล้วครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
เฮ้ยทำไมมันหน่วงหน่วงวะมึงหน่วงหน่วงไหม
ผมจะเกรียน เกรียนเพื่อนนะผมดูเพื่อนผมมา stream อยู่นะเออแล้วผมจะเข้าไป
ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยอ่ะพอดี พอดีว่า
จะบอกคอมแรง
ต่อยมันนะ
อืมคอมแรง
เอ้ยอยู่ในรถดีกว่าอันตราย
ถูก
อยู่นอกรถไม่ได้อันตราย
แปดสอง พี่ตัดยังตัดไม่โดนเลย
ผมจะแกล้งนะ
เป็นชาวไร่ชาวนาครับวันนี้ เอ่มสนใจก็โดเนทได้นะครับพอดีช่วงนี้ไม่มีตังกินข้าว
แม่งลองโดเนทเขาบอกกูก็ไม่มีกินเหมือนกัน
เออ มันจะรู้สึกไง
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ทำพอดแคสต์ของอาจารย์สุอีฟเลยมึงทำยัง
ทำแล้ว
จริงเหรอ
ตอแหล
อ๋อ ที่โปรเซสไกลปะ
ก็ใช้ได้อะ ทำไมเปิด พี จี เอส ไม่ได้วะอยากรู้
เฮ้ยคนมา เฮ้ยมันจะชนกูเปล่าวะ
ไม่ชนคนเกมนี้ดีมึงไม่เห็นหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันต่อย
อุ้ย
เฮ้ย
กู
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยต่อยได้ไงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยมันมันมันต่อยแล้วหนีว่ะต่อยแล้วหนีว่ะไอหมี
ครับ ครับ
หมีมึงต่อยมันดิ
ต่อยมันนี่แม่มึงเห็นมันอยู่บนรถไหมมันจะชนกูไหมเนี่ย กูหลบหลังต้นไม้ก่อนมึงขับมาแด้ <laughs> ขับมาแด้
เฮ้ยมันอยากเปิดศึกว่ะ
มันจะชนมึงหรือเปล่าไอ้แพร
มันถอยไปไกลนะมันถอยไปไกล
มันนั่งหลักแบบวัวกระทิงอ่ะไอ้แพ้มันเข้าไปหามึงแล้วแพ้
มาดิเฮีย
มันจะชนมึงไอ้แพ้มันจะ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ชนมึง
เฮ้ยไอหมีเออเป็นเฮียอะไรนี่
มันเป็น เฮ้ยมันปัญญา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยใครมาไม่รู้อ๋อเฮียแล้วมันมาเป็นแก๊งเลย
มั่วสุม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 
<laughs>
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
อือหือโดนกูโซอือโดนกูโซอือ
อือ อือ
เฮ้ยมันขึ้นรถอ้าว
อือ กูเอารถเลยกูไปเอารถมัน ไปหมีไป
อือ อือ
ไปดีครับ
เอาเฮ้ยกูโดนลุม
อืม
เฮ้ยมึงชนกูไอ้โง่
กูชนมันไอ้เสื้อส้ม
ชนกูอืม เฮ้ยกูบอกกูเอาเฮ้ย
<laughs>
ไอ้เพนไปชนมัน มึงต้องตายวันนี้แหละกูบอกเลย
ไอ้เบียด ไอ้เบียดไอ้เบียด
ไอ้ ทำไมเรียกมันเหมือนไม่ลดเลยอืม
อุ้ยกูชนรถมัน
มันจะมาเอารถเรา
มึงมึงขึ้นขึ้นรถยัง ขึ้นรถยัง
มันขึ้นแล้วอ่ะมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ไอ้ยัง
มันจะชนกูมันจะชนกูมันจะชนกูมันจะชน
ไอ ไอหมีขึ้นรถมาไอหมีขึ้นรถมา
ไอ้ชนกู
ไอหมีขึ้นรถมา
ไอ้
เป็นอะไรมากปะ
สเต็ปหลบแบบดิจิตอลเอ้า แพ้ stamina กูบน มันเหยียบกูมันเหยียบกู
เฮ้ยไอหมีขึ้นรถมา
โอ้ยมึงจะมาชนกูทำไม
กูไม่ได้จะคนมึง
เออกูจะตายแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรมากปะอยู่ดีๆก็มาต่อยคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยกูบอกอย่าชนกู
กูไม่ได้ชนมึง
อยู่นิ่งๆดิ มึงลงมาได้มึงลงมาได้มึงลงมาได้มึงลงมา
เฮ้ยมึงขึ้นมาดิ
กูรออยู่กูรออยู่
มาดิกูรถไอ้แบงค์
<laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป แล้วไอ้เสื้อแดงมาต่อยกูเฉยเลยเมื่อกี้ รถมึงแรงกว่าทำไมอ่ะกูได้รถแรงกว่าไม่เป็นไรหรอก
ไอ้พวกเด็กเกรียนอ่ะอืม
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปั๊มยาก่อนกูจะปั๊มยา
อุ้ยดาวผมเด็กเกรียน
เออก็ปั๊มดิ
กูฟ้องพี่แบงค์แน่กูฟ้องพี่แบงค์แน่กูฟ้องพี่แบงค์
ชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะมึงจำรหัสมันดิสามเจ็ดอะไรวะ
ไม่รู้ อ๋อกูใช้ผ้าพันแผลอยู่อ๋อ
สามเจ็ดอะไร สามเจ็ดสองปะ
ผ้าพันแผลเอาตัวกูหายจากรถ
สามเจ็ดหนึ่ง
หรือว่าบั๊กวะ
บักชัวร์มีเอ้ยนี่ไงมึงกลับมาละ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง
มาเถอะครับ
<laughs> เฮ้ยมันเป็นปัญญาอ่อนอะไรนี่
เออน่าจะเป็นปัญญาอ่อน
มึงชวนมาได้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 
<laughs> เกียตามครับผม
ชวนมาได้ชวนมาได้
มีปืนป่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ชวนมาได้ เย็ดแม่งอยากได้ปืนไหวสะถุนนี่ เฮ้ยมึงไม่ต้องขับไปไหนดีอยู่แถวนี้ดีหนีไปไหน
โอ้ไม่อยู่ไปไหนแล้ววะ
ไต่เขาเล่นไม่รู้เหรอ
กลับไปกลับไปที่ต้นไม้กลับไปที่ต้นไม้
อืม
มันเอ๋อหรือเปล่าวะกูว่าลุงงี้กูน่าจะต่อยมันตั้งแต่ตอนมันตามมาอุ้ย
รถมึงทำได้เปล่ารถกูทำได้
เอ๊ะ แล้วเรามีทำได้มีทำได้วะ
จอดแถวนี้แหละ
เออมันอยู่นะ
ไหนวะ
มันเป็นเอ๋ออะไรวะ
ไหนวะ
เฮ้ยเข้าบ้านไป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 ในบ้านอ่ะบอกมันตัวตัวเออ
ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้ขับไปทางนู้นไป ขับเลี้ยวซ้ายไปหน่อยเลี้ยวซ้ายไปหน่อย เราเข้าไปเราเข้าไปแอบอยู่บนบ้านเดี๋ยวมันตามไม่ได้เลย จะลงละ
จะเอ๋แม่มึงไอ้สัตว์
<laughs>
เป็นเย็ดแม่อะไรฮะ
มันลงรถมันลงรถ มานี่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูลืมอะไรไปเรียบร้อ
<laughs> เรียบร้อยเฮ้ยมันนั่งกับมึง
ย ชนมัน เอา เอามันเอามันเอามัน
แม่งเล่นอะไรไม่เล่นเล่นกับพวกกู
โง่มึงโง่เหรอมึงโง่เหรอ
เอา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 
ไอ้เหี้ยเสียเวลาทำการทำงานหมดเฮ้ยรถลอย
ทำไม ทำไม อุ้ย รถมันพังกัน
เออให้รถมันพังเลยเฮ้ยรถมันยกไม่ขึ้นละเฮ้ยยกขึ้นยกขึ้น
อ๋อเฮ้ยมันออกเกมเหรอ
เดี๋ยวนั่งวะ
ทำไมมันวับวาบวะตัวมัน
ไปตัดไม้ต่อดีกว่าไป
ไม่ไม่ไม่กูจะชนมันให้ตายกูแค้นมึงไปตัดไปแต่กูถ่วงมันไว้เองเพื่อนรัก มาขึ้นรถมากับกูแล้วมาขึ้นรถมากับกูแล้ว
เหรอ
พี่ครับพี่ครับขัดด้วย
ล็อกรถอะไรดีวะเอ้ยล็อกรถกด
ครับผม
ยิงยิงไอ้ตัวกูจะพารถไปตกเขานะมึงคอยดูนะ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
นี่แพนด้ากับชิ
คนไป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 
อะไรวะชิเฮ้ยมันเกรียนอ่ะมัน
ยิงให้เหรอ
เอ้ย
เกรียนเราอ่ะ
กูบอกไอ้คนขับรถนี่
โอเค โอเค
ไปก่อนพี่พี่ชาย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 ไปไกลก่อนผมเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนผมอัดคลิปแกล้งเพื่อนอยู่
ครับเอ่อ พี่ครับพี่ครับ
ครับผม
อย่าอย่าบอกมันอย่าบอกมัน
อ่ะตก สรุปเป็นเพื่อนมัน
จริงๆจริงไอ้ตัวนี้
เป็น
ใช่ไหม
ให้หน่อยดิ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอย่าอย่า
ไอ้แพ้ขับรถ
โอเคโอเคได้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 
เออ ผม เออคือแบบ
เฮ้ยมันเกรียนอ่ะมันเกรียนเรา
ยิงให้เหรอ
โอ้ย
อ่ะ
โอเค โอเคให้ส่งไหมให้ส่งไหม
เนียนๆนะพี่เนียนๆนะพี่
โอ้ยมันตีกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอเคได้ได้ได้ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
จริงเหรอ
มันพวกกันอุ้ยมันไปไหนอะน่ะนึกว่าจะหลุดข่าว
พี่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 
หึ
บอกบอกบอกว่าบอกว่าคนคนนี้คนใหญ่
ไปได้รถฟรีคันหนึ่งไอ้แพ้จอดดิ
ล็อกรถยังไงอ่ะ
คนโตบอกว่าไม่กล้าทำ
ล็อกไม่ได้มันขับมาอีกแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้
ชนทั้งตีมอไซค์เลยควาย
โอเคโอเค
วี ไอ พี ไงวะ มาได้มามาได้มา
เฮ้ยเราทำเขาไม่ได้ดิเขาคนใหญ่คนโตนี่เองไม่รู้จักเขาจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย ทำลิซ่าเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้ค่ะเพิ่งเข้าค่ะ
ไม่รู้ว่าผมต่อยผมต่อยสู้อะผมหรือเปล่าวะมันตีเดียวกันแน่เลยอะไรมึงต่อยกูไอแดงเมื่อ
เอา ก็ดูไว้เขาคนใหญ่คนโต
อ้าว
กี้กูจำได้ น้ำมันก็ไม่หมดเอาเฮ้ยมันขึ้นมาทำไมวะฮะ
เฮ้ยเราทำเขาไม่ได้ดิเขาคนใหญ่คนโตนี่เองไม่รู้จักเขาจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้ค่ะเพิ่ง
ไม่รู้ว่าผมต่อย
อุ้ยมีโจทย์
เข้าค่ะ
ผมต่อยสู้อะ
ด้วย
เอาก็ดูไว้เขาคนใหญ่คน
โอ้โห
ไม่ให้ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
โอ้ย
มาได้คนใหญ่คนกูใหญ่กูต่อยคนใหญ่คนโตมึงรู้จักเปล่า
โอ้ โอ้ยบอดบลูทูธ
หืม
ลุงตู่อะ
หืมคนใหญ่คนไม่ใช่พ่อกู
อี
ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกู
อี อี อี
ไม่
อี
ไม่ใช่พ่อกูไม่เอ้าอย่าอย่ามันกูขอต่อยมัน
นี่
เอ้าเอ้ยโอ้ยไกล
ไม่ใช่พ่อกู
อุ้ยไม่โดน
เลย
ไม่ใช่พ่อกูไม่ใช่พ่อกู
โอ้โห อยู่หลังกำแพงไหมอยู่หลังมามา
คนใหญ่คนโตเหรอ โอ้ย
เฮียมีแต่คนเกรียนกูไม่ชอบเลย
คนใหญ่ อืม อืม
โอ้เป็นไรครับเนี่ย
เอ้ย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละคนใหญ่คนโตเหรอคนใหญ่
อืม
โอ้ยตายเลยเหรอวะ
คนโต
อืม
ตายไหม
ตายไหม
อืม
ไม่ตาย
หาย
อีซ้ำอีก
ไหนวะกูไม่เห็นมันแล้ว
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ
มันหายไปไหนอะคนใหญ่
นู่นไงนู่นมันอยู่หลังมึงอ่ะเอ้ยเชี่ยมันเปิดโปรเปล่าวะ
โอ้ยมันหายไปไงวะ
บลูทูธหน่อยวะ
เฮ้ยมันเปิดโปรแน่เลย
คนใหญ่คน มึงคนใหญ่คนโตเหรอ
ร้องไห้เปิดโปร
เจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่าวะ
คนใหญ่คนโต ไม่ใช่พ่อกู
นี่
ไม่รู้อะไอ้เหี้ยมาสู้กันมา อืออือ
เจ้าของเซิร์ฟแน่เลย
อุ้ยมันมันว้าไปได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงไม่ตายทีวะ เลือดมึงไม่หมดเหรอหือ หือหือ
เจ้าของเซิร์ฟหรือเปล่าวะไอ้หมี
แต่กูดูเลือดมาดิเลือดมันลดมั้งไหมวะ โอ้ยเลือดมันลดอยู่เลือดมันลดอยู่ อือ อือ อือคนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโตเจอกูเข้าไปชุดหนึ่งโอ้ยมึงช่วยกูดิเฮ้ย
อุ้ยจะรู้กำแพงได้ไงอ่ะ
มึงเห็นไหมเนี่ยกูโดนมันคอมโบเนี่ย กูหนีไอ้แพ้ก็ขึ้นรถปั๊มยาก่อน
เออ
เออสวยสวยคนใหญ่คนโตกระทืบ
เอ้ยรถมันจะพังแล้วเนี่ย
อือ
ขึ้นมา
โอ้โหนี่กระแทกกูหามแม่งกูปิว
ขึ้นมาดิ
คนใหญ่คนโตกูไฟกับคนใหญ่คนโตอยู่มึงไม่เห็นหรอ
ขึ้นมา อุ้ยเชี่ยรถมันจะพังแล้วเนี่ย
อือ อือเจอหมัดหมัดมวยหมัดเมาหมัดเมา โอ้ย
มันรหัสมันอะไรนะ
สามเจ็ดหนึ่ง
เออเดี๋ยวค่อยไปถามพี่แบงค์
คนใหญ่ โอ้ย
ด่าพี่เบงด้วยด่าพี่เบงเหรอ
คนใหญ่ คนใหญ่คนโตมึงรู้จักไอ้ขาวเปล่า บัวขาวอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเยส
ไม่ขึ้น
อือ
บัวขาวอ่ะ
ไม่ขึ้นเว้ย
อุ้ยผมจะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสวยกว่าคอมโบนึง
อืม อืม อืม
อือ
อืม
อือ
เกมอะไรอะ
อืม อืม
จี ทีเอ
อือ
วี พี่พี่ปุญญาพัฒน์มานี่ไอเพีย
โอ้ยโอ้ยมีมีตก
ชื่ออะไรแล้วนะ
อือ
โอ้ย
อือคนใหญ่คนโต
อาวุ อาวุอาวุ
คนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโตคนใหญ่คน
อืม
FiveM อะ
โต
FiveM อะ
โอ้ย
ไฟเอ็ม
อืม
อุ้ยมันมัน combo กูอีกแล้วมัน combo กูอีกแล้ว
อืม
อืม
<laughs> คอมโบ
รู้จักแลกหมัดเปล่าลูกผู้ชาย
อี อีอุ้ย
ลูกผู้ชาย
อุ้ย
ลูกผู้ชาย
นี่นะ
อุ้ยเขาต่อยกันอยู่
จิ้มผิดคนจิ้มผิดคน
กระแทกมันนี่มึงกระแทกมันนี่โอ้ยมึงกระแทกมันกูบอกให้จิ้มมัน
อุ้ยรถจะพังแล้วเนี่ย
อืมคนใหญ่คน
โอ้ ชนทีนึงรถหายเลยอะไรวะ
คนใหญ่คน คนใหญ่ รถมันอ่ะ
อืม
อืมคนใหญ่คนโต
อืม
แสดงว่ามัน
คนใหญ่คนโต
คอมโบคอมโบ
รีเลือดตลอดแน่เลย
รอรีเลือดอืม
หรือเปล่าวะ
อืมโอ้ยเลือดกูจะหมดแล้วแดงแท็กเลยสวยไหมวะ
พักยกพักยก
<laughs>
เฮ้ยกูบอกอย่าชนชนกู
พักยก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 
<laughs> กูช่วย
เฮ้ยพักยก
ช่วยชนมึง
มึงชนมันดิชนมันดิชนมันดิมึงต่อเลือดมันดิ
ไปเอาเลย
เอ้ารถดับ
เรียบร้อยเฮียชนกู
น้ำมันหมดเอ้ยไม่ใช่น้ำมันหมดดิ เป็นไรไม่รู้อ่ะมันน่าจะทำอะไรกับรถแน่เลย
โอ้โห <laughs> รอเลย
พักยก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  พักยก กูจะตายต่อยมันไอ้แพ้ต่อยมัน
โอ้
ไม่ต่อยละไปเลยอี ไป อุ้ยรถเลือดมันจะตายแล้วเนี่ยมันจะยัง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 มันยังไม่ตาย
โอ้ยก็ กูไปขึ้นรถก่อนไอ้เหี้ยความปลอดภัยกู รถกูอยู่ไหน ไม่ต่อยสู้แล้ว มันตามมาไหมวะ
มารับกูมารับกูไม่มันยืนนิ่ง แบงเกอร์ reconnect อะไรวะ
หาเดียว
เอาเฮ้ยรถหายแพ้
โอ้แบงเกอร์ reconnect ไงสัตว์
โอ้แบงเกอร์ไอ้สัทุนใช้ผ้าไง ผ้าก๊อต
เฮ้ยแล้วไม่มีรถกลับทำไงเนี่ย
โอ้ยถ่วงเวลาน้อง
ไอ้เหี้ยเบอร์พี่แบงก์ก็ไม่มี
เฮ้ย
อุ้ยโดนลุมโดนลุมตะกันโอ้ย
ไอ้เคียนี่ยังไม่หยุดกับกูกูต่อยนะ
โอ้ย
เฮ้ยมันจะมาต่อยกูที่ตัดไม้นี่
อุ้ยโดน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 งัดโดนงัด
เออนี่ไงเห็นไหม
คนใหญ่อุ๊ยเอา
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ย
เอาเฮ้ย
<laughs> ไอ้
เอาเฮ้ยรู้มันดิ
ไอ้
เอาเฮ้ย
ไอ้
ลูกผู้ชายลูกผู้ชายสายลุม
ไอ้ อ๋อ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เอ้ยมันคอมโบกู
อืม กูช่วยอยู่
คอมโบด้วย
เอ้ยมันต่อย
อืมแลกหมัด
ไอ้ไอ้
ยังไงวะให้
แลกหมัดแลกหมัด
ไอ้อืม
ต่อยยังไงเก่งๆวะ
อืม
เออต่อยไปเถอะ
อืมอืมอืม
อืมกูศอกกูสวนกูสวน อืม
กูผลักอย่างเดียวเลยอือ
อืม
อือ
อืมสวยแพ้โดนมันโดนมันโดนมัน
เอ้ยเอ้ย โดนกูอืออือเอ้ยกูผลักกูผลักให้ผลัก
มันคอมโบกูอยู่เนี่ยมึงผลักพ่อมึงอะ
ผลักให้โดนมึงอะ
คอมโบ
อืมแลกหมัด
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้ย
แลกหมัด
โดนกู
กูโดนคอมโบกูโดนคอมโบ
เออเออกูเตะมันเอ้ย
กูหนีอยู่กูหนีอยู่กูเจ็บกูเจ็บ เลือดมึงเต็มอ่ะมึงสู้ก่อนกูรีเลือดอยู่ อุ้ยมันเอากูมันเล็งกูมันเล็งกู
เอ้ย อือ อือ อือ
เลือดมึงเต็มใช่ไหมสู้มันสู้มันสู้มัน
เฮ้ยผมจะตายแล้ว
เอ้ยแล้วทำไมกูเห็นมันมาที่กูเนี่ยเอ้าทำไมมันวับวับวะ
ถามมันดิ
ตัวมันวาบๆนะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมันต่อยกูพักเดียวเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยกูช่วยอยู่
เฮ้ยไอ้หมี
<laughs> กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ตีตี
อืม ไม่ตายสัก
ช่วย
ตีอย่าหลอมอย่าหลอม
ทีมึงเนี่ยคนเหล็กก็เปล่าคนเหล็กอ๋อคนเหล็กอ๋อ คนเหล็กอ๋อ
นี่ อุ้ยอุ้ย
กูใช้ผ้าพันแผลแป๊บ
เออตอกคนหนึ่ง
อืม
อืม
อืมศอกกู อืม อืมลูกผู้ชายแลกหมัดลูกผู้ชายแลกหมัดเร็วๆดิกูจะตายแล้วไอ้สะทุน อืม อืม อืม
อุ้ยมีวนมีวน
อืม อืม
เออ
เออกูตาย
เออ
เออกูน็อกเอาไอ้แพ้กูยังไม่ตายแต่กูน็อก กูโดนมันต่อยจนน็อกอ่ะไอ้แพ้มันเด้ ลุกขึ้นไงวะ
ฮะ
โอ้
กด X
ฮะ
แม่งมัน
กด X
กด X พ่อมึงอ่ะ
มาดิมึงวิ่งไล่จับกับกูได้ทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ย
มักกี้
ไอ้กูลุกขึ้นแล้วกูลุกขึ้นแล้ว มาดิเลือดเต็ม
อุ้ยไอ้หมีแล้วมันต่อยยังไงวะ
อืม อืม
เอ้ย
ต่อยยังไงวะมึงสอนกูก่อนดิ
กดกดเมาส์ซ้ายไงเวน
แล้วทำไมกูต่อยแบบไม่ได้เชิงเลยอะ
ต่อยไงพ่อ โอ้ยหัวกูล้ม ไม่ไม่เลือดมันหมดยังวะ
กูซ้อมต่อยกับต้นไม้ก่อน
อืมอืมเจอกูคอมโบไปดิเชี่ย
แล้วเมื่อไหร่มันจะตายนะ
อืม อืม อืม
มึงเติมเลือดไปหลายรอบแล้ว
อืม กูไม่ได้เติมกูวิ่งไปรีเลือด อืม
ไม่ใช่หมายถึงมันโด ไอ้เหี้ย ปอกปอกปอกโอ้สู้เข้าโอ้สู้เข้าใจซ้ำใจซ้ำเอ้
โอ้ยมึงไม่ช่วยกูอ่ะ
เฮ้ยเขาทำงงทำงานอยู่
ยอย่าต่อยเราดิ
ต่อยกันเองเฉย
เอ้ยมีคนมาอีกแล้วมีคนมาอีกแล้ว
กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไอ้แพ้ไปถ่วงนี่ไปถ่วงมันนี่กูน็อกมันซ้ำกูมันซ้ำกู
อุ้ยกูใจซ้ำ
มึงซ้ำกูหาแม่แม่
ใจซ้ำใจซ้ำเอ้ยอย่าต่อยเราดิ
อย่าซ้ำแม่กูลุกมาแล้ว มาเด้
โอ้ยต่อยกันอยู่ได้เหี้ย
ศึกลูกผู้ชาย <coughs> มึงไม่
เออ
มึงตายจากตายเย็นนะวะอืออือ
เออ
อือ
เออเออไอ้มีเอ้า
อือ อือ
กูไปถามเขาได้ไหมว่าทำไมเขาไม่ตาย
ไม่กูก็ไม่ตายนะมึงเห็นไหมกูตาย
พี่พี่
ครับ
ยังกูยังไม่
พี่รู้ไหมทำไมเขาถึงไม่ไม่ไม่
ตายเลย
อ๋อถามแล้ว
ไม่สลบสักทีอะ
ทำไมสิ
หือ
เขาเขาต่อยกับเพื่อนหนูนานมากแล้วแต่ว่าเขายังไม่เป็นอะไรเลยน่ะ
เจอ
เขาเปิดโปรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาเป็นคนใหญ่คนโตจริงหรือเปล่า
เออ ใครโทรวะ
เขาเป็นคนใหญ่คนโต
จริงเหรอแล้วทำไม
ของของผม
แต่เขาเป็นคนใกล้ตัวพวกเองอ่ะ
เขา
ใครคนใหญ่คนโตใส่ชุดใส่ชุดขี้ข้าเนี่ย
ผมใหญ่กว่านะ
ลุงตู่เหรอ
นะใส่
เฮ้ย
โอ้
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย
โอ้ยแล้วกูเดินขาปีเนี่ย
พี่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 
อะไรเจ๊
เฮ้ยตอบผมทำไม
เล่นไอ้นี้อยู่อ้อยไล่มาดิ เอาเฮ้ย ตำรวจมีคนต่อยกัน อ๋อเดี๋ยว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 พิมพ์แชทแป๊บนึงเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยตำรวจหรือเปล่านี่
พิมพ์แชทไปให้พิมพ์ไม่พี่
เอาเฮ้ยแล้วไม่ใช่เล่นเคาน์เตอร์อยู่เหรอ
เซิร์ฟนี้มีตำรวจไหมคะเซิร์ฟนี้มีตำรวจไหมเอ้า
เอ้า
ต่อยมัวแล้วไอ้สองคนเนี้ย
เดี๋ยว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 พิมพ์แชทแป๊บนึงเฮ้ย
พิมพ์เช็ดอะไรพิมพ์เช็ดอะไร
เจ็ดแบงมานี่มามานี่มาคนใหญ่คนโตแล้วไง
เซิร์ฟนี้มีตำรวจไหมคะเซิร์ฟนี้มีตำรวจไหมเอ้าเอ้า
ประยุทธ์เหรอ เอาเฮ้ย อืม
โอ้ย
อืม อืม
โอ้ยจะตายแล้ว
ปิว
อืม
เฮ้ยเหี้ย เกือบไปแล้วกู
มันวิ่ง วิ่งเหรอวิ่งเหรอ อุ้ยอุ้ย
ไอหมีเหี้ยกูว่างานการไม่ได้ทำแล้วแหละ
อุ้ย
มึงก็ตัดไปดิเชื่อมันไม่หยุดเนี่ย
แล้วมันก็มาต่อยกู
โอ้ยกูกูค้างเฮ้ย อืมกูจะอืมอืม อืม
ไอ้เหี้ยมึงต่อยจนหัวล้านเลยเหรอวะ
อืม อืม อืม
<laughs>
อืม
กูเห็นแต่ละคนตัดตัดอากาศกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม อืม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  อืม อืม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 เจอ combo ขนาดนี้มึงไม่ตายก่อนเฮียเฮ้ยมึงอึดกันไหมนะโอ้ยมันมันสวน combo ใส่กูเฮียกูใส่ combo ใส่มันโอ้ย
กู
อืม
หาใช่ไหมเลย
ขอวิ่งเผื่อแล้วกันนะ
อืม
เหี้ยเดี๋ยวมันก็มาต่อยกูอีก
อืม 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 โอ้ยเฮียเฮ้ยจะ combo ได้แล้วมึงสัตว์เอ้ยมึงตายยากตายเย็นนะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงผมจะเฉลย
โอ้ยแล้วเว้ย
โอ้ยมา combo ใส่กูโอ้
เอ้า ไอ้นี่เป็นไรเนี่ยบอดี้
strength กูจะ up พักเดียวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงรู้ไหม strength กู up up พักเดียวเลย แค่มาถ่วงเวลาดิน้องพี่จะตาย พี่จะตาย
เขาบอกว่าเป็นคนใหญ่คนโตใกล้ตัวพวกเอง
โอ้ไอตัวพวกเองไอแบงค์เหรอไอ้เหี้ย
พี่ กูเพิ่งเข้า
อ๋อ
มึงก็
เจ็ดแม่ไม่ให้กูพักเลย อืม อืมไม่ให้กูพักเลย ไม่ให้กูพักเลยงั้น ไม่ให้กูพักเลยไง อืมอืม
หาเลยวะ
อืม อุ๊ยเริ่ม อืมอืม อืม
หาท้องแข็ง
เรียกรถพยาบาลได้ไหมวะ
เราไปเงียบ
กูเห็นกู
บาน
ไอเพต่อไอเพต่อ
เห็น วีไอพี นี่ต่อยกับใครอยู่ เฮ้ยทำไมกูมองไม่เห็นคนต่อยกันวะ
เฮ้ยกูโดนมันสวนพักเดียวเลยเนี่ยกูจะตายแล้วไอ้แพ้
จริงเหรอ
กูจะตายแล้วไอ้แพ้ไปไปไปถ่วงเวลาน้องไปถ่วงเวลาถ่วงเวลา
โอ้โหต่อยกูอีกแล้ว
คุณคุณ
อ๋ออ๋อเออนั่นแหละมึงโดนกระทืบไปแพ้โดนกระทืบไป
คุณ
เออเออโดนกระทืบอยู่นั่นแหละ
ตีผมทำไม
เป็นอะไรนักหนาวะโอ้โหเหี้ยแม่ง
ผมแกล้งเพื่อนอยู่อย่าอย่าบอกใครนะ
กู โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอแดงไอแดง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะมันมันน่าจะตีกูเดี๋ยวมันตีพลาดแน่เลย
ดูเชิงอยู่ดูเชิงอยู่ไอเสื้อถังขยะ
โอ้ย ไอ้เชี่ยต่างอย่างมันนี่
รถเราใช้ได้ปะ
โอ้ยมันตีหลัง
ได้นะ
รถเราเฮียอะไรไปไหนแล้วไม่รู้ไอแบงค์ออกไอควาย
ได้นะ
อ๋อ
โอ้ยไอชุดถังขยะ กูเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ
วิ่ง
ได้เปรียบได้เปรียบ
ได้เปรียบวะได้เปรียบวะเออ
อืม
มันมาตัดแป๊บๆแล้วก็ไปเนาะ
เออ เออเออ
กูสี่แปดแล้วเนี่ย
เออ
จริงเหรอมึงเห็นไอ้เสื้อถังขยะไหมเนี่ย
เออ ทำไม
อ๋อลอ <laughs> มันโกรธแค้นกูมาจากชาติไหนวะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมมันต่อยรัวจังวะกูแบบโอ้โห
กูก็ กูใส่คอมโบแบบนั้นแหละแซมอุ้ย กูน็อก กูน็อกจังหวะน็อกนี่แหละจังหวะรีเลือดจังหวะรี
เออเออ
มันดี
เลือดเดี๋ยวกูลุกขึ้นมาต่อยมึงแน่ไอ้เสื้อถังขยะ
มันดีมันสองครั้งแล้วอ่ะผมยังไม่ตายเลย
อุ้ยมันต่อยกูพักเดียวเลย อุ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
จับไป
กูลุกขึ้นมาละหนีไปเพื่อนกูเอง
มาตามกูอีกปะ
ตาม
ได้ไหมไปหาคนอื่นต่อยแทนได้ไหม
เจอคอมโบชุดใหญ่โป
จะไปทำงานอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไอ้เหี้ยมึงเลิกต่อยกันได้ละ
แม่งต่อยจนฝนตกอ่ะต่อยยันเช้ายันฝนตกแล้วอ่ะ
ไปต่อยคนอื่นเถอะพวกหนู
มึงเป็นเฮียอะไรล่ะใหญ่โต
ไม่ได้
ยังไม่มี
เหรอ
ครับ
ตังค์เลย
ไม่ได้ครับผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันครับ
พี่เพื่อนหนูจะทำงานอ่ะเลิกต่อยได้ไหมไปหาคนอื่นต่อย
อะไรวะ อะไรนะ
ผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันครับ
แทนได้ไหม จะไปทำงานอ่ะอะไรนะ
ผมก็คนใหม่เหมือนกันครับ
ขี้โม้อ่ะมีมีรถอย่างแรงเลยแล้วผู้เล่น
โคตรกวนตีนเลยอะ
ไม่ตอนแรกว่ามัน
ใหม่ได้ไง
เอ่อไปไปขอคนอื่นมาครับ
ขับตามมาเฉยๆนึกว่าจะมาตัด
ไปต่อยคนอื่นเถอะพวกหนู
อะขี้โมอะขี้โมอะ
ไม่ครับ
ยังไม่มีตังค์เลย
ไม่ได้ครับผมก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันครับ
ตอแหลไอสัตว์ตอแหลไอสัตว์
อะไรวะ อะไรนะ
ตอน
ผู้
พูด
เหลว
ผู้เล่นใหม่
อะไรนะ
ตอนเหลวตอนเหลว
ผู้เล่นใหม่พ่อมึง
อะไรนะ
ตอนเหลว
ผมก็ตอแหลเหรอครับผมว่าผม
ขี้โม้อ่ะ
ผู้เล่นใหม่
คุณตอแหลเหรอ
มีมีรถอย่างแรงเลยแล้วผู้เล่นใหม่ได้ไง
ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่
เอ่อไปไปขอคนอื่นมาครับ
ไอ้
ผู้เล่น
ไม่
ขี้โม้อ่ะขี้โม้อ่ะ
ใหม่ผู้เล่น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 ใหม่กูต่อยไม่หยุด
คุณด่าผมตอแหลเหรอครับเนี่ยเนี่ยแอกนะ
รถใครอ่ะยืมได้ไหม
ผู้เล่นใหม่
คุณอะ
ผู้เล่นใหม่
โอ้ย
อุ้ย
อืมอืมผู้เล่นใหม่หรอผู้เล่นใหม่หรอ
ได้นะครับคุณทำผมแบบนี้นะ
ผู้เล่นใหม่หรอผู้เล่นใหม่หรออืม
คุณทำผมแบบนี้นะ
มันมันไอ้นั่นเสียงอ่ะ
อืม
เฮ้ยได้มีตรงมีซ้ำ
อืม หมัดกูหนักอ่ะหมัดกูหนัก
อืม หมัดหนักนะ
ล้มไอ้เหี้ยน็อก น็อกกระทืบ
ล็อกแล้วเหรอ
กระทืบกระทืบกระทืบ
ล็อกแล้วเหรอเอ้ยไม่ช่วยกันต่อยทำไมเนี่ยดูเฉยๆเอง
อืม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่าอย่าเข้ามา
อืม อืม อืมผมด่าตอแหลเหรอด่าผมตอแหลเหรอด่าผมตอแหลเหรอ ด่าด่าผมตอแหลเหรอด่าผมตอแหลเหรออืม อืม
เอ้ย แล้วมาต่อยทำไมเนี่ย
อืม
ดูเฉยๆเอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่าอย่าเข้ามา
อืมเจอคอมโบเจอคอมโบเจอคอมโบกูเข้าไปดีเอาไว้
อะไรนะมันพูดอะไรนะ
มันบอกอย่าเข้ามา
อ๋ออยากเข้ามา
อืม ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้ยมันสวน
ยืมรถใครได้บ้างวะ
โอ้มันสวนคอมโบใส่มึงห้าสิบแล้วเหรอเพื่อน
เออ
เฮียกูเพิ่งได้สองอืมเพราะมึงเพราะมึงเนี่ยเพราะมึงเนี่ย
ตัด
คนเราก็กระทืบกันไม่ดีหรอก
เขาใส่รถกันยังไง
โอ้ยกูโดนมันสวนเลยเลย
เฮ้ย ไปขายไม้กันไปเร็ว
เขาบอกว่าไม่กระทืบกันใครเขากระทืบกัน
คุณชื่อเพี้ยนหรือเปล่าครับ
อืม อืม ว่ะคุณน็อก
ไอ้เหี้ยเดินไปขายไม้ดีกว่าไป
ผมเริ่มจะเฉลยมันแล้วนะ
คนเราก็กระทืบกันไม่ดีหรอกใครวะ
ไปนะอัน
มึงใครวะ
คุณคุณเพี้ยนกับ
ถอดแล้วเหรอ
เขาบอกว่าไม่กระทืบกันใครเขากระทืบกันมึงใครเนี่ย
คุณแพรหรือเปล่าครับเนี่ย คุณเพี้ยนกับคุณแพรหรือเปล่าครับ
เฮียมันรู้จักชื่อกูได้ไงวะ
ฮะ อะไรวะมึงชื่อ
มันบอกมันบอกมันบอกคุณชื่อเพียหรือเปล่าครับ
ไอ้มึงใครวะ
เอ้า
มึงใครวะ ไหนไหนแล้วพูดเสียงปกติ
ไอ้เหี้ยไอ้หมีไอ้นั่นแน่เลย
ไม่ได้ครับ
มึงใครวะ
ชื่ออะไรแล้วนะ ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้เด็กนั่นน่ะ
อ่ามึงใครน่ะ ใครวะ
ไอ้นั่นวะ ไอ้ไอ้เด็กนั่นน่ะที่มันกวนตีนกวนตีนอ่ะ
มึงใครเนี่ยฮะ
ชื่ออะไรแล้ววะ
มึงใครวะ
ชื่ออะไรแล้ววะ
คุณอยู่ห้องเจ็ดหรือเปล่าครับห้องเจ็ดหรือเปล่า
ไหนไหนแล้วพูดเสียงปกติดิ
เอ้ยไอเด็กนั้นแน่เลยที่มันเคยมากวนตีนตอนนั้นอะที่เราเล่นเกมกันอะ
กูว่าไม่อะอยู่ในไลฟ์มึงนี่แหละ
จริงเหรอ
เฮ้ยใครวะ
ไม่ใช่หรอกพี่ไอ้นั้นหรือเปล่าอาวุหรือเปล่าไม่ใช่แต่
อยู่ห้องเจ็ดหรือเปล่าครับอยู่ห้องเจ็ดหรือเปล่า
ไม่
แต่ว่าเขาเพิ่งเข้าเองเบอร์
อาวูอาวูมันยังถามอยู่เลยอยู่เซิร์ฟไหนกูต่อย อ่า
ใครอะ
ไอ้สะทุนไหนวะไอ้สะทุนไหนวะ เฮ้ยกูต่อยกับมันนานแล้วเนี่ย
คุณต้องตายเลยนะมือผม
ไอเด็กนั้นแน่เลยไอพีท
คุณต้องตายเลยนะมือผม
มันดูไลฟ์มึงอยู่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 ไอ้แพ้มันดูไลฟ์มึงอยู่
หรือเปล่าครับ เด็กไหนครับผมไม่รู้จักเด็กไหนหรอ
มันดูไลฟ์มึงอยู่มันดูไลฟ์มึงอยู่
ก็อาวุไง
คุณเอาผมลงหรือเปล่า
ไม่ใช่มันต่อยกับมันตั้งแต่อาวุยังไม่เข้านู้น
คุณต้องตายเลยคุณเอาผมลงหรือเปล่า
โอ้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยไงวะ ใครวะไอ้เหี้ย
ผมยังไม่ตายเลยอ่ะคุณ
แล้วคนดูไลฟ์กูแค่สี่คนเองอ้าวเอากูโดนอีกแล้ว
นกสามรอบสี่รอบแล้ว
ไอโดมไหมเนี่ย
กูบอกแล้วมันดูไลฟ์มึงอยู
ไอ่โดมหรือเปล่า
โดมไหนครับ
ไอเหี้ยโดมแน่เลย
คุณพาราเพหรือเปล่าอ่ะพระเอเลอ่ะ
มันนาน เอาเฮ้ยเกิดไงวะ
ผมยังไม่ตายเลยอ่ะ
อืม
อืมคุณพระเอเลเหรอ
ไอโดมไหมเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่
ไอ้นั้นน่ะใครลูกใครดูไลฟ์กูวะ
อืม
หมดแล้วหมดแล้ว ดูร้ายตัวเองไม่ได้
ตัวแล้วมันดูไลฟ์มึงอยู่เนี่ย
นี่สลบ
เอ้ากูโดนอีกแล้วอ่ะมึงต่อยกูเลยมึง
อืมคุณพระเอเลเหรอ
ใครวะไอ้แพ้
ต่อยกูตายเลยเอาต่อยกูเลย
ใครวะไอ้แพ้มันดูไลฟ์มึงอยู่อ่ะ
คุณครับคุณนอนแล้วไม่ลุกเหรอครับ
กูไม่รู้กูดูกูดูอันนั้นไม่ได้
คุณ คุณไม่ลุกเหรออ๋อคุณตายแล้วนี่โอ้ย
ไอ้เบนน้อยไอ้อินเหรอ อินบูม
น่ะ อินบูมหรือเปล่าไม่นะเออไม่รู้อ่ะ
อ๋อก่อน
มันดูอะไรมันก็ดูอะไรกูนะ
ว่าใช่แน่เลย
เออมันก็ทืบให้กูตายเลยสัส
คุณน่าจะสู้ผมไหวเหรอครับ คุณเพียร
ไออินแน่เลย
นะ
เลิกต่อยได้เรียกพวกมางานทำการไอ้สัตว์
ไออินแน่เลย ไออินแน่เลยแพ้
โหเฮียปั่นอยู่ได้เฮียรำคาญแล้วนะ
กูว่าไออินแน่เลย ก็ไออินมัน
รำคาญแล้วนะ
คุณอาจจะสู้ผมไหวเหรอ
บอกว่าผมเอ็กอะ ไออินไออินแน่เลย
คุณเพียร
มึง
นะ
เลิกต่อยได้เฮียกูจะไปทำงานทำการไอ้สัตว์
กูว่าใช่แล้วแหละไออินเนี่ย
โหเฮียปั่นอยู่ได้เฮียรำคาญแล้วนะ
ไออินเว้ยไออิน
รำคาญแล้วนะหัวร้อนละโอเค
ใช่ไหมวะใช่แหละ
เขาคงหัวร้อนแล้วแหละเอาจริงๆเดี๋ยว ผมจะยังไม่เฉลยนะเผื่อวันอื่นเขาอาจจะแบบว่า
ไข่วะไออินนั่นแหละไอเหี้ย <laughs> กูว่าใช่แหละ
stream อะไร stream อะไรอีกแบบว่า
เอาเอา
เออเดี๋ยว
ตัว
สะดุดอะไรวะ
วันหลังจะมาทำให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็
กูขากระเพกไอ้เหี้ย
ใช่
ไปซื้อ
ขอตัวลาไปก่อนนะ
ไหมวะ
ปืนดีกว่ากู
ผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ
เออกูว่าไออินนั่นแหละ ซื้อปืนเฮียมีแปดร้อยเอาเฮ้ยไปไงเนี่ยไม่มีรถ
แกล้งเพื่อนโคตรฮา ไปละ